ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระที่สอง ที่จะได้ บรรยาย ธรรมะ ในลักษณะ ถามตอบ ในข้อที่ มีความสงสัยข้องใจ อยู่ในบุคคลหลายหลายคน ท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่า คำตอบเหล่านี้ มันจะเป็นอะไรก็ตามใจ แต่ในทางหนึ่งนั้น มันเป็นการเปลื้อง ตัวเอง ของอาตมา จากข้อที่ถูกกล่าวหา ข้อที่ถูกกล่าวหามันเป็นสิ่งที่ควรเปลื้อง แม้ไม่ถูกกล่าวหาแต่ถ้ามันมี ข้อสงสัยข้องใจมันก็ต้อง เปลื้อง เป็นสิ่งที่ควรเปลื้องด้วยเหมือนกัน ท่านจงพิจารณาดู เปรียบเทียบดูว่า โคลน ถ้ามันเปื้อน แล้วก็ต้องล้าง มันไม่ควรจะทนเปื้อนโคลนอยู่ ไม่ว่าไอ้โคลนนั่นมันจะมีผู้เจตนาสาดรถเรา มันก็ต้องล้าง หรือว่าความโง่ของเราทำโคลนเปื้อนเราเอง มันก็ต้องล้าง หรือว่ามันไม่ใช่เจตนาของใครมันโดยเหตุบังเอิญ ไปยืนไปเดิน ข้างม้าข้างวัวข้างรถ ที่มันทำโคลนกระเด็นมาใส่อย่างนี้โดยไม่มีเจตนาของใคร ไอ้โคลนนี่มันก็ต้องล้างอยู่นั่นเอง เรียกว่าโคลนแล้วมันก็ต้องล้างแหละ ถ้ามันมาเปื้อนแล้วมันก็ต้องล้าง นั่นขอให้ถือว่า คำตอบเหล่านี้ไม่ได้มุ่งหมายเฉพาะบุคคลใดเรื่องใด หรือโต้ตอบแก่ใคร ถือว่าเป็นโคลนทุกชนิดที่มาจากทิศทางไหนก็ได้ นี่เรา ถ้ารู้สึกว่ามันมาเปื้อนที่เรา เราก็ต้องล้าง การถามตอบ ให้เข้าใจ นี่ <coughs> มันก็เป็นเรื่องล้างโคลน คำถามก็เป็นเหมือนกับ เป็นการเสนอ ให้ทราบว่ามันมีโคลน เปื้อนอยู่ อย่างนั้นที่นั่น แล้วคำตอบก็คือล้างมันออกไปเสีย <coughs> เราก็จะมีการ ถาม และการตอบสืบต่อไป กว่า มันจะไม่มีโคลนเหลือ พูดว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน <coughs> อ้าวทีนี้มีอะไรที่จะถามต่อไป ก็ถาม
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าถือว่าเมื่อไม่มีอัตวาทุปาทานแล้วอุปทานอื่นย่อมไม่มีแต่เขาแย้งว่ายังมีอุปทานทั้งสามเหลืออยู่ นี่มันอย่างไรกันครับ
ทำความเข้าใจในตัวปัญหากันเสียก่อน <coughs> คือเขากล่าวหาอาตมาว่า อาตมาเป็นผู้ พูดหรือสอนหรือถือว่า ถ้าไม่มีอัตวาทุปาทานแล้วอุปาทานอื่นย่อมไม่มี นี่เขา เขาหาว่าอาตมาสอนอย่างนี้ แต่เขาขอแย้งว่า ยังมีอุปาทานสามเหลืออยู่ แม้จะหมดอัตวาทุปาทานแล้วก็ยังมี กามุปาทานทิฏฐุปาทานอัตวาทุปาทานเหลืออยู่ <coughs> ข้อนี้มันอาจจะฟังยาก สำหรับทายกทายิกาบางคนผู้ไม่รู้เรื่องนี้ คงจะฟังออกแต่ผู้ที่รู้เรื่องนี้อยู่เป็นทุน มาก่อนแล้ว อาตมาขอยืนยันว่า อาตมาถือเป็นหลักว่า เมื่อไม่มีอัตวาทุปาทานแล้วอุปาทานอื่นย่อมไม่มีนี่เป็นความจริง จริงตามที่เขากล่าวหา มันก็กลายเป็นไม่ได้กล่าวหาเพราะอาตมา ถืออย่างนั้นยืนยันอย่างนั้นสอนอย่างนั้นว่าถ้าไม่มีอัตวาทุปาทานแล้ว อุปาทานอื่นย่อมไม่มี อธิบายกันตอนนี้ก่อนว่าอัตวาทุปาทานนั่นคืออะไร อัตวาทุปาทานนั่น คืออุปาทาน คือทิฏฐิที่ทำให้กล่าวออกมาว่ามีตัวตน ทิฏฐิ ที่ทำให้กล่าวออกมาว่ามีตัวตน แล้วก็ยึดมั่นสิ่งที่ทิฏฐิเห็นว่าเป็นตัวตน เป็นอุปาทาน ว่าตัวเราว่าของเรา ดังนั้นอุปาทานดังนั้นอัตวาทุปาทานก็คืออุปาทานว่าตัวเราว่าของเรา หรือพูดอย่างหยาบคายว่าตัวกูว่าของกูนั่นเอง อันนี้เรียกว่าอัตวาทุปาทาน ถ้าอุปาทานอันนี้หมดแล้วอุปาทานอื่นจะไม่มีเหลือ สามอันจะไม่มีเหลือ อัตวาทุปาทาน เป็นสิ่งที่จะต้องละได้ โดยพระอรหันต์เท่านั้น โดยอรหัตตมรรคเท่านั้นอัตวาทุปาทานนั้นจะละได้เด็ดขาด โดย อรหัตตมรรค หรือผู้เป็นพระอรหันต์เท่านั้น ที่จะถอนอุปาทานว่าตัวตนว่าของตนเสียได้ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกต้องเรียกว่าอัตตานุทิฏฐิ อย่างบาลีว่า อัตตานุทิฏฐิงโอหัจจะ ถอนอัตตานุทิฏฐิเสียได้ ก็จะ อยู่เหนือมัจจุมัจจุราช เป็นคาถา ที่ตรัสแก่โมคคราชมานพ ถอนอัตตานุทิฏฐิ คือทิฏฐิว่าตนเสียได้แล้วก็จะอยู่เหนือมัจจุราช มัจจุราชจะตามหาท่านไม่พบ นี่คือความเป็นพระอรหันต์ ถ้าถอนอัตตานุทิฏฐิหรืออัตวาทุปาทานได้ก็จะเป็นพระอรหันต์ นั่นจะถือว่าไม่มีกิเลสอื่นอุปาทานอื่นเหลืออยู่ ทีนี้คนบางพวกที่เขาเห็นไปว่า ถอนอัตวาทุปาทานได้แล้วก็ยังมีอุปาทานเหลืออยู่อีกสามซึ่งไม่ได้ถอน คือกามุปาทานทิฏฐุปาทานอัตวาทุปาทาน นี่ก็ต้องขออภัยที่จะ พูดลงไปตรงๆว่า กลุ่มอภิธรรม เขาอธิบาย อัตวาทุปาทานเป็นอย่างเดียวกันกับสักกายทิฏฐิ คำอธิบายว่าอัตวาทุปาทานนั่นคือสักกายทิฏฐิ อธิบายเหมือนกันทุกตัวอักษรนั้นมีอยู่ในอภิธรรม ในกลุ่ม คัมภีร์อภิธรรมและอภิธรรมบางอย่างที่ตกค้างเหลืออยู่ในสุตตันตะ ในขุททกนิกาย ซึ่งเคยเป็นอภิธรรมมาก่อนยุคโน้น แยกออกไปไม่หมดคำอธิบายชนิดนั้นตกเหลือค้างตกค้างอยู่บ้างใน ขุททกนิกายในรูปแบบอภิธรรม นั้นเราจะพูดว่าในอภิธรรมปิฎกก็ดีในอภิธรรมที่มันตกค้างอยู่ในสุตตันตะในชุดขุททกนิกายก็ดี เขาจะอธิบายสักกายทิฏฐิเป็นอัตวาทุปาทานอธิบายอัตวาทุปาทานเป็นสักกายทิฏฐิ เมื่อเขาเอาเป็นอันเดียวกันเสียอย่างนี้แล้ว การละอัตวาทุปาทานของคนพวกนี้มันก็ละแต่เพียงสักกายทิฏฐิ หรือที่พระโสดาบันละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เหลือนอกนั้นไม่ได้ละ เขาจึง ยึดถือว่า อัตวาทุปาทานหรือสักกายทิฏฐินั่นละแล้วก็ยังมีอุปาทานอื่นเหลือ อีกตั้งสามอย่าง นี่มันเป็นความผิดพลาด ของการอธิบายคำ คำนี้ อัตวาทุปาทานที่เป็นอย่างเดียวกันกับสักกายทิฏฐินั่นมันขัดต่อเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้ สักกายทิฏฐินั่นเป็นเพียงความเห็นว่ากายนี้ของตน ไม่ได้ถอนอัตวาทุปาทานโดยสิ้นเชิง ไปเอาอันอื่นสิ่งอื่นมาเป็นตนแม้ว่าไม่เอากายนี้เป็นตนมันก็เอาอันอื่นเป็นตนก็แปลว่า ละตนอัตวา ละอุปาทานว่าตนนั้นไม่หมดไม่สิ้น จึงมีเหลืออยู่ เขาจึงพูดว่า แม้ละอัตวาทุปาทานแล้วยังมีอุปาทานสามเหลืออยู่ นี่มันมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ นักศึกษาทั้ง ก็นักท่านที่เป็นนักศึกษาก็สังเกตดูเอาเอง ถ้าท่านเห็นว่าอัตวาทุปาทานเป็นอย่างเดียวกับสักกายทิฏฐิแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างเขาว่า นี่ไปคิดดูเองว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ว่าอัตวาทุปาทาน มันเป็นอันเดียวกันกับสักกายทิฏฐิมันเป็นไปได้ไหมแม้มันจะมีคำอธิบายเช่นนี้อยู่ในคัมภีร์อภิธรรม หรืออภิธรรมที่ตกค้างเหลืออยู่ในสุตตันตะ อาตมาไม่เห็นด้วย เห็น ตามหลักที่มัน เข้ากันได้กับส่วนใหญ่ทั่วไปหมดนะว่าอัตวาทุปาทานนั่น มันเป็นการละอหังการะมมังการะมานานุสัย ละอนุสัย ที่เป็นเหตุให้กระทำความยึดถือว่าตนว่าของตน มันละอหังการะมมังการะมานานุสัยโดยหมดสิ้นจึงจะเป็นอัตวาทุปาทาน ดังนั้นจึงไม่มีสักกายทิฏฐิ ไม่มี วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสหรืออุปาทานใดๆเหลืออยู่ เนี่ยอาตมาบอกแล้วว่าท่านทายกทายิกาทั้งหลายที่ไม่เคยเรียนเรียนเรื่องนี้คงฟังไม่เข้าใจ มันเป็นเรื่องถ้อยคำบางคำที่ยากที่ลึกในพระคัมภีร์ แต่ถ้าเคยเรียนนักธรรม มาบ้างแล้วก็คงจะพอเข้าใจได้ ว่า อาตมายืนยันว่าละอัตวาทุปาทานได้แล้วเป็นหมดสิ้นทุกอุปาทานและหมดกิเลส สังโยชน์อนุสัยโดยประการทั้งปวง เหมือนคาถาโมคคราชที่ว่าอัตตานุทิฏฐิงอูหัจจะเอวังมัจจุตโรสิยา เอวังโลกังอเวกขันตังมัจจุราชานปัสสติถอนอัตตานุทิฏฐิอย่างนี้ได้แล้วมันก็เป็นพระอรหันต์ นี่คนเขาไปยึดถือว่าอัตวาทุปาทานนั้นเป็นเพียงสักกายทิฏฐิ ละความเห็น เอ่อ อย่างขั้นต้นของอุปาทานว่ากายของตน มันก็เลยเกิดปัญหาขัดแย้งกันขึ้นมา แต่ไม่ใช่ข้อขัดขวางการปฏิบัติใดๆแล้ว พยายามละอัตวาทุปาทานให้ได้เถอะมันก็หมดปัญหาหมดเรื่อง ส่วนจะมีอะไรเหลืออยู่ไม่เหลืออยู่นั้นคงจะรู้ได้เองเมื่อละอัตวาทุปาทานได้ นั่นจึงให้ สรุปความว่าถ้าละ อุปาทานว่าตัวตนของตนหรือละอหังการะมมังการะมานานุสัยได้แล้วมันก็หมดและไม่มีอุปาทานอะไรเหลืออีก ข้อเท็จจริง เป็นอยู่อย่างนี้ อาตมาก็ยืนยัน ตามที่เขากล่าวหาว่า อาตมาเป็นผู้กล่าวว่าเมื่อไม่มีอัตวาทุปาทานและอุปาทานอื่นย่อมไม่มีนี่จริงยืนยันอย่างนี้ ส่วนข้อที่เขาถือว่าอัตวาทุปาทานละแล้ว ยังมีอุปาทานกามุปาทาน ทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานเหลือนี่ไม่เห็นด้วยเพราะนั่นมันอ่อนกว่าเป็นเด็กกว่า เป็น เด็กกว่าอัตวาทุปาทาน ถ้าละอัตวาทุปาทานได้อุปาทานเด็กๆสามตัวนั้นจะไม่มีเหลือ นี่ขอให้เข้าใจตามนี้